กราบสวัสดีด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง ZANTA-IT นะครับซึ่งผมได้เปลี่ยนชื่อจากสาระไม่มีพูดดีไว้ก่อนนะมาเป็น ช่อง ZANTA-IT ครับเพราะทำเกี่ยวกับสาระนะครับ ในวิดีโอนี้นะครับเราจะมาสอนเกี่ยวกับ โปรแกรม ที่ผมเพิ่งไปเจอมาครับเป็นโปรแกรมที่ ปรับความละเอียดภาพด้วย เอ ไอ นะครับโดยที่เราเอาวิดีโอ คุณภาพ ต่ำหรือว่าอะไรมาปรับให้เป็นคุณภาพสูงได้นะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูในคลิปนี้นะครับ ซึ่งขั้นแรกนะครับผมจะให้ไฟล์ไว้นะครับนี่แล้วก็ให้เพื่อนๆนะครับคลิกขวาครับเอาไปแตกไฟล์ครับจะใช้โปรแกรม เจ็ดซิป ก็ได้หรือว่า WinRAR ก็ได้นะครับ ซึ่ง นี่นะครับแตกไฟล์ไปเลยครับอืมแล้วก็ นี่เข้ามาในโฟลเดอร์นี้มันจะมีวิธีติดตั้งอยู่นะครับให้เพื่อนๆอ่านกันก็ได้นะครับหรือทำตามคลิปนี้เลยก็ได้ นี่มันก็บอกว่าให้ปิดอ่า สแกนไวรัสนะครับชั่วคราวซึ่งของผมเครื่องผมผมปิดไปแล้วนะครับปิดถาวรไปเลย แล้วก็ ให้ไปกดคลิกขวา ที่ install นะครับคลิกขวา run admin นะครับคลิกขวานะครับหนึ่งครั้งแล้วก็ run admin ซึ่งถ้าของเพื่อนๆมันไม่ขึ้นนะครับให้เพื่อนๆกดธรรมดาเลยก็ได้เหมือนของผม ดับเบิลคลิกไปปุ๊บเป็นแบบนี้มันก็จะถามขึ้นมา ว่า ให้กด yes หรือเปล่าเพราะนี่คำสั่งนี้นะครับเป็นคำสั่ง run admin นะครับกด yes ไปเลย เราก็รอนะครับผมพอขั้นตอนนี้ รอนะมันจะติดตั้งโปรแกรมนะครับอ่าเห็นไหมครับ มาที่หน้าจอของเราเป็นที่เรียบร้อยนะครับ พอถึงขั้นนี้เราไปอ่านต่อครับอ่าเข้าโปรแกรมมันบอกว่ารอจน ซี เอ็ม ดี หายไปเข้าโปรแกรมในนี้เลยครับเข้าเลยดับเบิลคลิกให้มันขึ้นแบบนี้ตลอดนะครับทุกครั้งที่การเข้าแล้วก็กด yes ไปเลย แล้วก็มันบอกอีกว่า นี่ให้เพื่อนๆนะครับไปก่อนที่ account แล้วก็ login นะครับ นี่ account ข้างบนเนี่ยเห็นไหมครับ account แล้วก็ login อ่ารอหน่อยครับบางทีค้างค้างไปหน่อย กดเข้ามาครับ account login นะครับอ่าเราไปก๊อปมาเลยก็ได้ครับที่อ่าในโน้ต คำสั่งว่า login นะครับ คลิก copy มาเลย แล้วเราก็เอามาใส่ใน account login นะครับ อ่า Ctrl V โอเค Ctrl V นะทุกคนแล้วก็กด login ไปเลยครับ ซึ่งเวอร์ชันในนี้คือวิดีโอ Enchant หรือ Enchant อะไรสักอย่างเนี่ยที่ผมอ่านจะอาจจะอ่านผิดนะครับซึ่งมันประมวลผลด้วย เอ ไอ นะครับผม มันจะปรับวิดีโอให้เราอัตโนมัติเลย ซึ่ง เนี่ยเขาจะหมายเหตุไว้นะครับก็โปรแกรมทุกครั้งให้คลิกขวาแล้วมินทุกครั้งนะครับ แต่ถ้าเป็นสัญลักษณ์แบบ อ่าเมื่อกี้เป็นรูปโล่ครับ เห็นไหมเดี๋ยวแป๊บนะครับ แป๊บนะ นี่รูปโล่นี่แปลว่ามัน run admin ให้เราอยู่แล้วครับ จะคลิกขวาอีกทีก็ได้ครับไม่เป็นไรครับ แล้วก็ หรือเปลี่ยน output folder นะครับ ไปโฟลเดอร์อื่นนะครับ ซึ่งในนี้ผมจะมาสอนตั้งนะครับ ซึ่งอันนี้ถือว่าล็อกอินสำเร็จแล้วนะครับผม เดี๋ยวไปหาที่โฟลเดอร์ก่อน นี่ ถ้าผมจะปิดกดที่ไฟล์นะครับ แล้วก็มา preference นี่นะครับ นี่ preference แล้วก็มันจะขึ้นว่า save option นะครับ ให้เราไปที่ output นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ นี่ตรงนี้นะครับพวกเรากด custom นะครับ เราเป็นคนเลือกเอง ซึ่งผมจะไว้ในวิดีโอ เอ ไอ นะครับ ซึ่งผมตั้งโฟลเดอร์ไว้ใน ได ดีแล้วครับ นี่ ผมก็กด search folder โอเค กดกากบาทไป ซึ่ง หลังจากนี้จะเป็นวิธีการใช้งานนะครับ ตอนแรกเราก็กด browse นะครับ นี่ browse แล้วก็เพิ่มวิดีโอของเรามานะครับ ซึ่งผมได้เตรียมวิดีโอมาแล้ว วิดีโอผมเป็นนี่ sniper อะไรนะที่จริงมันเป็น โฟร์ เค นะครับ ซึ่งผมโหลดมาแบบ สามร้อยหกสิบ พี นะครับ ซึ่งเรามาดูนะครับ นี่มันก็มีทางขวามือนะครับ มันจะมีให้ปรับนะครับผม low medium high นะครับ ผมปรับ high ไปเลยกัน แล้วก็ตรงนี้ก็คุณจะไปปรับอะไรก็ปรับได้นะครับ ซึ่งผมไม่ปรับ ผมเลือกตามที่เขาปรับมา ผมขี้เกียจแล้ว ซึ่งจะทำให้ดูเร็วๆไม่นั้นคลิปมันจะยืดเยื้อนะครับผม เดี๋ยวเราจะหาฉากสักฉาก ผมไม่อยากตัดเยอะ อ่า ไม่อยากให้มันประมวลผลเยอะครับ ฉากนี้ละกัน สักกี่วิเดียว ประมาณนี้นะครับ สักประมาณนี้แหละ โอเคครับ ผมก็เอาประมาณนี้นะ ประมาณสี่สิบวินะ ถึงไหม ไม่แน่ใจเหมือนกันประมาณกี่วิ ผมไม่อยากให้คลิปมันยืดเยื้อนะครับ แล้วก็เราก็กด start ไปเลยนะครับผม อันนี้ก็เราเลือกได้ครับ วิดีโอเป็นประเภทไหน ผมเลือกประเภทนี้ครับ เป็น เหมือนบุคคลหรือเปล่า นี่บุคคล ซึ่งผมเลือกอ นี่เดี๋ยวบุคคลนะ บุคคลเดี๋ยว หรือว่าเอาตามอันนี้ดีกว่า นี่ไปเลย ไม่เป็นไร อันนี้ เดี๋ยวเพื่อนๆไปเลือกเอาเองครับ ลองเล่นดู ผมได้ลองเล่นได้ไม่อีก ยังไม่นานนะที่ผมเล่น อันนี้เลือกได้นะว่าจะเอาขนาดเท่าไหร่นะ ผมเอาสองร้อยนะครับ น่าจะได้ประมาณนี้กด start process เลยครับ แล้วรอมันทำงานครับ ซึ่งขั้นตอนนี้ครับจะขึ้นอยู่กับสเปคของเครื่องของ ท่านผู้ชมนะครับทุกคน นี่ก็ รอประมาณ อันนี้ผมอัดคลิปได้เลยครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันน่าจะประมวลผลในระดับหนึ่งนะครับ อ่าซึ่งเดี๋ยวผมตัดไปถึงตอนที่มันเสร็จก็แล้วกันนะครับ เพื่อไม่ให้คลิปมันยาวเกินไปนะครับผม หลังจากเสร็จเป็นเรียบร้อยนะครับ มันก็จะไปอยู่ในโฟลเดอร์ที่เราต้องการนะครับผม ซึ่งนี่ผมเก็บไว้ในไดดีแล้วก็วิดีโอ เอ ไอ นะครับผม นี่ เราก็จะมาดูเลยนะครับ ดูนะครับ โอ้โห ความละเอียดนะครับผม ในวิดีโอผมอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่ครับ แต่เพื่อนๆลองไปทดสอบดูจะรู้นะครับว่ามันจะคุณภาพใช้ได้เลย นี่คือวิดีโอที่มัน render มาแล้วนะครับ นี่ดู โอ้โห ชมชัดดีนะครับ เราไปดูวิดีโอต้นฉบับกันดีกว่า ซึ่งผมตัดแค่บางส่วนนะครับ อันนี้ก็ชัดในระดับหนึ่ง ถ้าเป็นฉากของเด็กนี้น่าจะเห็นได้ชัดขึ้นนะครับ แต่ก็ประมาณนี้นะผม สำหรับใครที่อยากเล่นอะไรก็ศึกษากันเอานะครับ ผมก็มาสอนติดตั้งไว้เพียงเท่านี้ครับ ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด subscribe ให้ช่องผมด้วยครับ อยากให้ทำวิดีโออะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับ เดี๋ยวจะมาทำให้นะครับ แจกโปรแกรมโปรแกรมนะครับผม ก็กราบลาไปก่อนนะครับผม ขอบคุณ